กัดอีกแล้ว สายวิ่งสายวิ่งสายวิ่ง เรียบร้อยครับ กัดครับ อยู่ครับ อยู่ คนละโตครับกับโตมันว่อนสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมที่กำลังรับชมสุขุสุคนครับพบกับผมช่องสายล่อปลา Channel นะครับผม เมื่อนี้มาพบกันอยู่ บ้านโคกสำราญครับผมมาตีปลาคอนะ โอ้เสียงป่าบอนอยู่ในกลางป่าอ้อย มาอาทิตย์ที่แล้วฝนตกนะครับ ป่ากัดอยู่เทือสองเทือนี่แหละบ่ได้ตัวเลย ป่าบอนอยู่ในป่าอ้อยดิ ตอนนี้บ่ายสองครับ บ่ายสองครึ่ง มื่อนี้ก็เป็นวันที่13นะครับผมตุลาคม2566ครับมาลุยกันเลยครับ ฟ้าฟ้าฟ้า มาผู้เดียวอีกแล้ว ลุยกันเลยครับ เนี่ยตกเก้าครับ นิคอาร์มัลโด้ ทวิน กัดครับ บ่ติดอีกแล้ว บ่ติดว่ะ โอ้บ้านผาบอล กัดครับ กัดครับ บ่ติด ลองเปลี่ยนตัวใหม่ครับ กัดบ่อยากติด ซื้อมาใหม่ครับตัวนี้ ปลามันยังอึดมืออึดเหงื่อกินมาก กัดอีกแล้ว สายวิ่งสายวิ่งสายวิ่ง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแต้มแรกครับ ใส่งามๆใส่ป๊อบดิปน มามือนั้น มันกัดอยู่คนนะครับ พูน โอ้กัดแห้งเนี่ย ผมบ่ได้กด free spool เนาะเพราะมันกัดตบนี่ผมแค่ลดคันลง พอลดคันลงมันก็ ทางไปอีก จนเบ็ดตึงมือผมครับจนเบ็ดตึงมือผมก็เลยกด free spool สงสัยมันสิว่างตอนนั้น ก็เลยวัดเลยหลุดจ่อย เต็มปากครับส่งนานๆ หนึ่งแต้มครับ ล้างข้าวออกกัน มาอาทิตย์ก่อนมันทันลมเครื่องฝนตกนะครับ เมื่อนี้ก็จะมีฝน อีกครับผม กัดอีกแล้ว ข้อน้อยกัด กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ สายวิ่งปะ ว่าวิ่ง โอ้ย กัดแล้วนิ่งเลยครับ ถึงว่าติด <laughs> ปลาน้อยมันเลยบ่วิ่งมา แต้มที่สองมาแล้วครับ โอ้ เข้าตา ส่วนที่ปนครับ นิดหน่อยก็เอา ขอน้อย กัดครับ สายมาขยับเลย ถ้าคนก็มีนักตกปลาครับ ง่ายมองครับ เราจะไปทางมัน น้องแสงนะครับมัน ลองไม้นี่ครับมัน หน้าน้ำท่วมให้กัน ทั้งหมดจะเป็นบ้านน้องแสงครับ มันโคกสำราญอยู่ทั้งพี่ ขี่ออกมานี่มันขึ้น กี่มันอยู่นี่วะ ขี่ออมมานี่นะครับ โอ้ยางปลาพาปลาอ่อยมา ลองครับ หมายนาน้ำท่วม มีคนมาต่อยหรอก คิดว่า ตัวลม ไม้สวยครับ ตัวบ่ทันกัดจักตัวอยู่ ลมอุบาท คันว่าลมน่าจะได้เรื่องอยู่ครับมื้อนี้ ลมแห้งพอไหม ไม้สวยๆเนี่ยโอ้ ไม้หน้าน้ำท่วมครับไปเลาะไปเรื่อยๆครับ ให้นี่ปลาบ่อนดีอยู่เห็นสองเทื่อละ สองสามเทื่อละ กัดเหรียญวะนี่ อาการเป็นจังซี่เฮ็ดจั่งใด ผู้ใดถนัดแนวนี้ก็บอกแหน่เด้อครับไป เซียนนานาท่านใดถนัด ต้องใช้เหยื่อแบบใด ส่วนมากสิเป็นนี่ล่ะกัดบด กัดแล้วก็ปล่อย เอาไปสุดนี่ก็กลับ5 โมงกว่าแล้ว ปังให้ตัวสีใหญ่เนี่ยนะ กัดแล้ว มาอยู่ กัด สายวิ่งสายวิ่ง สายวิ่ง อยู่ครับ อยู่ โอ้ย ใส่มันไง ใส่ซ้ำกันเอารถ แต้มที่3ครับ แต้มน้อยๆ ช่องนี้งามครับช่องนี้ จาก20ให้จังสิเมื่อ โอ้ย คือสิตีฮอดพี่น้องเอ้ย คือสิตีฮอด บ่ฮอดแล้วอีก 2-3 เมตร กัดครับ กัดครับ อยู่ครับ อยู่ คนละโตครับกับโตมันบ่อนนะ คือสีตึงๆมือตัวนี้ ใส่ไงขึ้นมาจังน้อยครับตัวนี้ โอ้ยบ่มีหดดินให้ปลดปลาบาดนี้ คีปเปอร์คีปเปอร์ ลืมคีปเปอร์ อาปากแม่ ขนาดส่งสายดงดนยังบ่ลงคออยู่ แต้มที่4ครับ ลมนะครับลมหัวแต่เศร้านี่ 5:30ครับ ในเวลากลับ โอ้พุ่นมา มองเขาจอดรถอยู่พุ่น ย่างขวม ลัดปลาอ่อยมานี่ครับข้างปลาอ่อยมาเทียงนี่ พูดรถจอดอยู่พุ่นโอ้ย่างมาไกลเลยเอา สรุปผลงานที่4แต้มนะครับ แก้มือครับต้องมีแก้มือ เสาหน้าอาจจะมาแก้มือ มือนี้ได้4แต้ม นิดหน่อยพอแกงครับผมที่แรกว่าจะได้ปนได้แกงน้ำบัน ลำลากันไปซ้ำนี่ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ4แต้มครับ